สวัสดีค่ะ นี่กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ถามคำถามไปนะคะว่าโบโบอยู่ที่ไหนนะคะ นี่เลยตอนนี้มาเฉลยแล้วนะคะ ตอนนี้โบโบอยู่ที่นะคะเกาะช้างนั่นเองค่ะนะคะ ที่โรงแรม Mercure Hideaway นะคะ บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมานะคะ ก็ต้องลองมาชมกันดูนะคะ แน่นอนเลยว่าที่พักสะดวกสบายแล้วก็บริการดีมากๆเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะโบโบกำลัง Dinner นะคะ อาหารนี่น่ากินมากนะคะเอ่อที่อยากจะแนะนำนี่เลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะเป็น แหม มาชิมกันไหมคะนี่เลยนะคะบาร์บีคิวโอ้โหแบบว่าถ้าใครอยากจะลองมาชิมนะคะ รีบมาเลยดีกว่านะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีนะคะที่น่าสนใจ อันนี้นะคะ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ อันนี้จะเป็นตับห่านนะคะ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่ารสชาติเป็นยังไง เกิดมาแบบไม่เคยกินน่ะ ปกติโลโซอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้เดี๋ยวโบโบขอเวลานะคะ รับประทานอาหารกันก่อนแล้วกันค่ะ แล้วรสชาติเป็นยังไงเนี่ยนะคะ จะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับประทานอาหารเย็นกันแบบอร่อยอร่อยแล้วกันค่ะ